Fan meet วันนี้เล็กๆน่ารักแต่อบอุ่นวันนี้
ก็ดีใจมากครับแล้วก็อบอุ่นมากก็ขอบคุณพี่คัทพี่แทนด้วยที่จัดอีเวนต์ดีๆอย่างนี้ให้จีขึ้นมาครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยจริงๆที่มาหาจีวันนี้ครับ
อืม
ครับ
เตรียมตัวยังไงเห็นบอกว่าตอนแรกตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบว่าเฮ้ยขนาดแบบแฟนๆคาดหวังแต่งตัวยังไงจะมาทำอะไรยังไง
เออ ก็เนี่ยจีตั้งใจจะมาแบบชิวๆก็เนี่ยครับชิวๆของจีชิวได้แค่นี้แหละครับก็ตื่นเต้นเมื่อคืนก็เกือบนอนไม่หลับแต่ก็พยายามนอนนะครับจะได้มี energy มาหาทุกคน
อันนี้เหมือนเป็นชุดแบบ MV ตัวแรกใช่ไหม
ใช่ชุด MV ตัวแรกเลยเป็นชุดคอนเซปต์ MV ตัวแรกแบบอยาก
อืม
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 ย้อนให้เห็นวันแรกของจี
อืม
จากวันแรกจนถึงวันนี้ใช่ไหม
ใช่แต่วันแรกถึงวันนี้ครับ
อืม
ไกลขนาดไหนจี
ใกล้ขนาดไหนเหรอครับ ถือว่าสำหรับจีจีว่าไกลมากแต่ยังไม่มากพอ ไกลมากในระดับหนึ่งแต่ว่ายังไปได้อีกเรื่อยๆเลยครับก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในเส้นทางข้างหน้าครับ
อืม
พี่แทนพี่คัทล่ะครับจากน้องวันแรกมาถึงวันนี้มาไกลมี FC มีแฟนคลับขนาดนี้มาถือว่าแบบโอเคแล้วไหมฮะ
ครับก็ ดีใจกับจีด้วยอย่างหนึ่งตรงที่ว่าจริงๆแล้วเวลาเราแอบฟังเพลงของจีเนี่ยมันจะมีเพลงที่ดีอยู่เยอะมากนะครับแล้วจีเป็นคนที่มี character ในการเขียนเพลงโดยเฉพาะเพลงที่เป็นให้ศิลปินหญิงอะเยอะมากๆแล้วก็เคยเขียนให้กับคุณแต้วด้วย
อืมอืม
นะครับดังนั้นเนี่ย วันนี้มีความพิเศษมากที่ได้เจอกับแฟนเพลงที่จะมาเติมพลังความสดใสกับจีด้วยปกติจีเป็นคนเติมให้คนอื่นใช่ไหมครับแล้ววันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการได้ฟัง demo ของจีก่อนใคร
อืม
นะครับแล้วก็ทุกคนก็จะได้พูดคุยกับจีแบบใกล้ชิดเลยซึ่งผมว่า เป็นครั้งแรกที่อยากให้เกิดขึ้นแล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นด้วย
อืม ครับก็จริงๆแล้ว G สตาร์ทกับKicks มาคือจริงๆแล้ว G เนี่ยเป็นเหตุผลที่เราได้เริ่มทำค่ายแบบจริงจังเพราะว่าผมเคยคุยกับคาโตะว่าการที่เราจะทำค่ายเพลงเนี่ยเราอยากมีศิลปินคนแรกก่อนนะครับซึ่งวันนั้นเราเจอ G ปุ๊บแล้วก็สตาร์ทกันเลยแล้วก็เรามอง ทุกๆ artist อะ มันคือการเดินทางแล้วมันคือ journey เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็คือเหมือนแบบปีแรกๆมันก็คือเพิ่งเริ่มอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนยัง support แล้วก็ดูการเจริญเติบโตของ G ต่อไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายังมีหลายๆอย่างที่อยากจะทำกัน
ครับ
ครับ
เห็นวันนี้ไม่เอา demo มาแบบเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆฟังกันก่อนด้วยเป็นไงบ้างครับ
อืม
ใช่ครับ
ที่ทำเองทั้ง4เพลงเลือกไม่ถูกก็เลยให้แฟนๆมาช่วยเลือก
ใช่ครับ ใช่ครับเลือกไม่ถูกพี่คัทพี่แทนเองก็เลือกไม่ถูกครับอย่างที่บอกว่าแต่ละเพลงของจีเนี่ยมันจะมีแบบความเห็นต่างกันออกไปครับก็เลยอยากให้คนที่เขาแบบชอบในตัวจีอย่างเงี้ยมาเลือกเพลงว่าเออเพลงไหนดีนะอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่คัทกับพี่แทนบางทีก็ดูได้ไม่ทั่วถึง
อืม อืม
ใช่ประมาณนั้น
จริงๆโอ้อันนี้สี่เพลงจริงแต่ว่าจริงๆแล้วเรามีแบบ40-50เพลงอะครับคือมันเยอะมาก
ใช่จริงๆเยอะมากทุกวันนี้ก็ยังส่งอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งส่งไปสองสามเพลงอะไรเงี้ยครับมันก็มีมาเรื่อยๆครับแต่ก็อยู่ในช่วงการพัฒนาเพลงต่อๆไปก็ดูว่าเพลงนี้เอากลับมาทำได้ไหมอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่
อืมอืม
แต่ทั้ง4เพลงนี้เล็งไว้แล้วว่าเดี๋ยวซิงเกิลต่อไป มีโอกาสยังไงเพลงไหนยังไง
อืม
ก็จริงๆที่เลือกมา4เพลงก็เป็นเพลงที่มี potential ที่คิดว่าน่าจะเป็นเพลงต่อๆไปได้เหมือนกันครับใช่
พี่ครับพี่แทนล่ะครับอย่างวันนี้เองเห็นแบบได้พูดคุยกับแฟนคลับใกล้ชิดเนาะนอกจากเอา demo ไม่ได้ฟังมาเห็นถาม
อืม
detail เยอะมากอันนี้จริงๆมันเป็นข้อมูลหนึ่งในการที่เราเอาไปใช้ในการทำเพลง
ครับจริงๆแล้วก็ Genius เป็นศิลปินที่ค่อนข้างพิเศษแล้วเราก็อยากจะเหมือนพอเราคุยกันในบริษัทเองอะครับมันก็จะเป็นความคิดแบบเหมือนที่เราทำกันมาเราก็เลยรู้สึกว่าเออไหนๆแล้วแบบการที่เราได้มี Genius อยู่คราวนี้เราเลยลองเฮ้ยงั้นเราลองแบบไปคุยกับคนที่เขารักและเขา support จีดูไหมว่าจริงๆแล้วเขาแบบ
อืม
รู้สึกยังไงหรือเขาอยากเห็นจีทำอะไรหรือแม้กระทั่งอยากเห็นจี feat กับศิลปินคนไหนรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลที่แบบ เราจะเหมือนถ้าเราคุยกันเองในบริษัท 4-5 คนเนี่ยมันก็จะได้อยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเจอฐานของเขาเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ได้ตกผลึกอะไรบ้างครับพี่พัฒน์วันนี้เองฟังจากคำตอบแฟนๆแล้วแบบได้อะไรไปเยอะเลยไหมฮะ
ได้วันนี้ได้อะไรมาเยอะมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นอีเวนท์ที่ ผมว่าเป็นอีเวนท์ที่ผมอยากทำมานานแล้วครับเป็นอีเวนท์ที่ไม่ใช่เป็นการที่เราคุยกับตัวเองหรือคุยกับแค่คนรอบๆเราแต่ว่าเป็นการที่ ด้วยความที่ว่าจีเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายและมีเพลงหลายโทนนะพอวันนี้ได้คุยกับแฟนเพลงแล้วผมเชื่อว่าการสื่อสารเนี่ยมันทำให้กำหนดได้ว่า แฟนเพลงก็มีส่วนร่วมในอัลบั้มของจีได้ในการที่จะช่วยเลือกเพลงครับเพราะว่าจีมีเพลงที่เยอะมากจริงๆแล้วก็ทุกเพลงก็เป็นเพลงของจีและเป็นตัวจีนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราอยากจะรู้แล้วว่าวันนี้ จีเนียสจะมาในแบบโทนแบบไหนที่จะได้คุยกับแฟนคลับคุยกับแฟนเพลงกันได้แบบเป็นการว่าอยากทำแบบนี้กับ Lipta มานานแล้วแล้วก็
อืม
พอครั้งนี้ได้มาลองทำกับจีก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ
จะไปทำกับพี่ตาหรือน้องๆในค่ายคนอื่นไหมฮะกันชาลีหรือว่า
ครับ
จริงๆน้องน้องในค่ายผมว่าในอนาคตอย่างที่บอกนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้จัดแฟนมีตให้กับ Genius เพราะฉะนั้นอย่างที่เดี๋ยวมีเดี๋ยวคงเดี๋ยวก็ต้องมีของเบนซ์กับของกันชาลีแน่นอนหรือว่าศิลปินคนอื่นที่จะเข้ามาทำเพลงกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่งท้ายหน่อยฮะนิดนึงแบบหลังจากนี้ผลงานนู่นนี่นั่นอ๋อเห็นนิดนึงเห็นเมื่อกี้บอกฝันว่าอยากจริงๆอยากทำเป็นเกาหลีเป็น
อืม
ใช่ครับ
ภาษาอังกฤษด้วยนี่คือตั้งเป้าไปแบบ
ครับก็คือด้วยเราที่เราแบบเริ่มการอยากเป็นศิลปินโดยการแบบเราเสพสื่อเกาหลีเสพสื่อต่างประเทศมาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับคือไอดอลของเราก็จะเป็นฝั่งนู้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งได้มีโอกาสก็อยากจะได้ร่วม
วาง
featuring หรือว่าได้ร่วมทำเพลงกับโปรดิวเซอร์หรือศิลปินเกาหลีที่เขาเก่งๆ ที่เราชอบอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องของอนาคตครับทุกวันนี้ก็จะทำทุกวันให้ดีที่ประเทศไทยครับ
อืมโอเค
นี่มีมากี่เพลงแล้วของจีเขียนไป40-50เพลงแล้ว
ใช่ครับเยอะมากจริงๆไล่ลงมาแบบ เยอะ40-50เพลง60ได้เลยครับใช่แต่ว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งคือมันจะมีเพลงที่ใช้ยังไม่ได้เหมือนกันครับแต่ว่าที่ส่งไปอ่ะเป็นประมาณนั้น
มีเขียนเป็นเพื่อนคนอื่นในค่ายด้วยไหมหรือว่าต่างในค่ายแต่ละคนต่างเขียนกันเองอยู่แล้วด้วยเนาะ
เขียนกันเองครับเขียนกันเองอยู่แล้วเพราะว่า เบสหลักที่เด็กในคิกตอนนี้ก็คือต้องเขียนเพลงเป็น
อืม
ครับประมาณนั้นก็เลยใช่ ใช่แต่ก็มีแบบส่งให้กันฟังอะไรเงี้ยแบบให้คอมเมนต์อะไรกันเองอะไรเงี้ยครับเป็นการช่วยๆกัน
ถามถึงจีหน่อยครับฝากผลงานหน่อยติดตามอะไรยังไงต่อได้ครับจี
อืม
ครับก็ฝากติดตาม Jeanius ด้วยนะครับ IG YouTube TikTok Facebook ครับ Jeanius Nova ครับ JEANIUS NOVA นะครับ แล้วก็ฝากค่าย
อืม
Kicks Records นะครับ YouTube Facebook IG Kicks Records นะครับแล้วก็ฝากน้อง
อืม
กัญชลีแล้วก็เบนซ์จาก Kicks Records ไว้ด้วยนะครับ
อืม
เพลงดีกันทั้งคู่ แล้วก็เพลงจีก็ดีเหมือนกันครับผม
แล้วก็มีเห็นของพี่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 ตาพี่แทนที่ไทยบอกจะมีเร็วๆนี้
เออ
อืม
จะมีการมีอะไรนะที่ลีโดฝากหน่อยครับ
อ๋อเดี๋ยว เป็นเขาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบเราพูดได้ว่าเป็นคอนเสิร์ต B-side แล้วกันนะครับคือช่วงนี้เราเล่นคอนเสิร์ตกันเยอะมากเราไปเล่นตามไนท์คลับเราไปเล่นตาม festival เพราะฉะนั้นเพลงก็จะมีความแบบว่าเป็นเพลงที่ แบบมีจังหวะเยอะๆอะไรเงี้ยคราวนี้เราอยากทำคอนเสิร์ตที่เราจะเล่นเพลงในหลืบเล่นเพลงที่คนคิดถึงแต่เราไม่ค่อยได้เล่นเพลงแบบ10กว่าปีที่แล้วเพลงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เลยอยากจัดกันที่ลีโดนะครับประมาณกลางเดือนมกราซึ่งก็จะมีทาง Genius เบนแล้วก็กันเนี่ยมาเขาเรียกว่ามาเล่นเปิดให้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูครับ อืม
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
คอนเสิร์ตเล่นแล้วไม่ต้องร้องตาม
ขอบคุณมากนะครับขอบ
<laughs> เพราะร้องไม่